มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นการเจรจากับวิกตอร์ โยเคเรส กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อย่างไรก็ตามการย้ายทีมครั้งนี้อาจต้องขึ้นอยู่กับการขายผู้เล่นบางรายออกจากทีมก่อน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นการเจรจาเบื้องต้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัววิกตอร์ โยเคเรส กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อย่างไรก็ตามการย้ายทีมครั้งนี้อาจต้องขึ้นอยู่กับการขายผู้เล่นบางรายออกจากทีมก่อนเพื่อปรับสมดุลทางการเงินและโครงสร้างทีม วิกตอร์ โยเคเรส วัย ยี่สิบหก ปี ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งลิสบอน โดยยิงไปแล้ว หกสิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น เจ็ดสิบ นัดในทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเขาดึงดูดความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรป นอกจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้ว ยังมีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกได้เริ่มต้นการสอบถามและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโยเคเรสเช่นกัน ค่าตัวของโยเคเรสคาดว่าจะอยู่ในช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สโมสรต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด การเสริมทัพครั้งนี้อาจต้องขึ้นอยู่กับการปล่อยผู้เล่นบางรายออกจากทีมก่อน เพื่อปรับสมดุลทางการเงินและโครงสร้างของทีม อย่างไรก็ตาม อโมริมได้ระบุว่าเขาไม่รีบดึงนักเตะจากสปอร์ติ้งมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมนี้ แต่ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะทำเช่นนั้นในช่วงซัมเมอร์หน้า ดังนั้นแม้จะมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโยเคเรสและอโมริม แต่การย้ายทีมยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป